บ่นบ่นบ่นเล่าสู่ฟัง เรื่อง ไปนั่งคุยกับพวกพ่อค้าแม่ขาย ว่าคนเราไปติแต่พ่อค้าแม่ขาย เล็กๆน้อยๆขายเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ตัวเองอยู่รอด กินกาแฟกัน พ่อค้าแม่ขายเล็กน้อยๆขายลูกชิ้นขายไส้กรอกขายไอติม ขายลอตเตอรี่ ขายผลไม้ ข้างทาง พวกรถเร่ ขายผักขายอาหาร เดี๋ยวนี้คนตกงานเยอะมาเป็น พ่อค้าแม่ขายเยอะ ทั้งมือสมัครเล่น เก่าไปใหม่มาเก่าก็เลิกไปใหม่ก็มาอีก การงานอาชีพไม่พอกัน ก็ดูสิรับสมัครคนงานก็รับ ต้องระบุนะทุกวันนี้เอาต่างด้าว เอาคนเพื่อนประเทศเพื่อนบ้าน คนไทยก็ตกงาน บางทีก็รับอายุ18ถึง35อย่างนี้ พวกที่เลย35ไปที่ไม่มีงานทำประจำเนี่ยก็ ตกงานกันเป็นแถบๆก็มาเป็นพ่อค้าแม่ขาย พ่อค้าแม่ขายมือสมัครเล่นขายไส้กรอกไอติม ขายหมูปิ้งข้าวเหนียว ไปนั่งคุยหลายคนแล้วบอกว่าโอ้ย อย่าว่าแต่รายได้ดีเลยค่าน้ำมัน ค่าแรงขั้นต่ำวันละ300ก็ไม่ได้วะ บางวันบางคน เปลืองน้ำมันขี่มอเตอร์ไซค์ซาเล้งพ่วงข้าง หาเลาะขายของ จุดนั้นจุดนี้ตามหมู่บ้านต่างๆ ค่าน้ำมันก็จะไม่ได้เลย บอกว่าอย่าว่าแต่ เงินกินเงินอะไรเลยเงินเก็บอะไรไม่มีหรอกค่าแรงขั้นต่ำก็แทบจะไม่ได้ วันละ300หักรุ่นเท่านี้ออกก็ยังจะไม่ได้แล้ว เป็นอย่างนี้ ก็เลยมานึกถึงว่าเอ๊ะ สังคมไทยทุกวันนี้มันหนักไปเรื่อยๆแล้ว ต่างด้าวก็มาแย่งอาชีพ จนจะหมดแล้ว ในรสนิยมก็ชอบต่างด้าวเลยนะว่า รายว่าเขาจ้างเขาถูกก็ไม่ถูกทุกวันนี้ค่าแรงเท่ากับคนไทย บางทีเขาก็มาเรียกร้อง เอาค่าแรงนู่นนี่นั่นมาเรียกร้องสิทธิต่างๆเขามาเป็น อยู่อา